ทุกคนเกิดทันไหมครับ ใช้อันนี้เลยครับ ใช้เทียนกับปี๊บแต่กี้ อยากไปใส่เบ็ด อยากไปใส่เบ็ดกับหมู่ เพราะว่าแม่บ่ให้ไป บ่ซื้อหม้อแบตให้ เอาเทียนตั้งในปี๊บนะครับ เฮ็ดเป็นตะเกียง เฮ็ดเป็นหม้อแบต ไปยามเบ็ดเด้อครับนี่ ไปยามเบ็ดแล้ว ไปจั่งซี้แหละครับนี่ ถือไปจั่งซี้เลยครับนี่ แสงไฟก็สิประมาณนี้ แสงแสงมันสิประมาณ แต่ว่ามันก็บ่หุ่งปานใดครับ แต่พอเห็นเด้อครับนี่เห็นอยู่ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ผู้ใดเกิดทันแหน่เม้นแหน่เด้อครับผม ผู้ใดเกิดทัน ผู้ใดอยู่ยุคเก้าศูนย์ เอาปี๊บนี่ครับนี่ปี๊บใส่เฮ็ดเป็นตะเกียง ไปยามเบ็ดเด้อครับ ใส่เบ็ดใส่หยังนี่แหล้วครับ ไปจั่งซี้แหละครับนี่ เนี่ยแสงก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ